สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่channel ของ Tech Anc นะวันนี้ก็จะพาทุกคนมาพูดคุยนะครับเกี่ยวกับการหาเงินสีเขียวแล้วก็ปัญหาที่มี คนนะที่ไปพบเจอเกี่ยวกับการเล่นเกมนี้แล้วก็ เล่นเสร็จก็ไม่ได้รับเงินเขียวนะครับก็มีเพื่อนๆของเรามาคอมเมนต์ใน YouTube นะครับ ก็เป็นคอมเมนต์อันนี้เลยนะครับเขาบอกว่าผมเล่นมา2วันละทำไมเล่นเสร็จ ทำไมเงินเขียวไม่เพิ่มนะครับ ผมก็ตอบเมื่อกี้เลยว่าเงินเขียวได้ปกตินะครับตรงนี้ผมไม่แน่ใจว่าเขาเล่นเสร็จนี้คือเล่นเกมหรือเล่นอะไรนะครับถ้าเราเล่นเกมแล้วก็ผ่านด่านนั้นเราจะได้เงินเขียวนะครับปกติอยู่นะครับผมนะ ก็เดี๋ยวเราไปรับชมในส่วนของเงินเขียวที่ผมจะสาธิตว่าถ้าเราเล่นเกมเสร็จ จะได้เงินเขียวหรือเปล่านะเดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะครับ เรามาที่เกมกันเลยนะครับผมอันนี้เนาะก็ตอนนี้ผมมียอดเงินในเกมอยู่ที่เป็นเงินสีเขียวนะอยู่ที่ 73 บาท.17 สตางค์นะครับก่อนอื่นเลยนะครับเมื่อคืนนะผมทำคลิปนะครับ ถอนเงินสีเขียวนะอยู่ด้วยกัน490 บาทนะครับนี่ทุกคนนะก็ถอนไปเงินเข้ามาปกติแล้วนะครับผมอัลฮัมดุลิลละ โอเคเรามาเริ่มในส่วนของ ภารกิจนี้เลยก็คือภารกิจของคลิปนี้เลยก็คือ เงินเขียวนะครับถ้าเราเล่นเกมเสร็จนะ จะได้เงินเขียวหรือเปล่าอ่ะกดเข้าไปเลยเนาะ 73.17 นะครับกดเข้าไปเล่นเกมเลยนะครับ เกมนะครับเราต้องเล่นให้ผ่านด่านนะ ย้ำว่าเราต้องเล่นให้ผ่านด่านนะครับ นี่ทุกคนนะเดี๋ยวผมขอเล่นเกมให้จบนะตอนนี้นะครับผมกำลังเพิ่มทักษะอยู่นะครับเพราะว่าทักษะนี้มีผลต่อการ เล่นเกมนะครับที่จะทำให้เราผ่านด่านนั่นเองทุกคนเนาะถ้าเรา เลือกทักษะที่ผิดนะครับหรือไม่มี damage เท่าไหร่นะครับผม มันก็จะไม่ค่อยมีโอกาสที่จะทำให้เรานั้นผ่านด่านได้นั่นเองนะครับผมนะฉะนั้นก็สำคัญนะในการเลือกทักษะ ของการเล่นเกมแต่ละด่านนั่นเองนะครับ นี่ดูคนนะผมพยายามหา monster นะครับให้ได้เยอะที่สุดนะเพื่อที่ว่าจะ ทำการรับเหรียญตรงนี้ทุกคนนะ เหรียญจากเล่นเกมนะถ้าเราได้รับเยอะนะครับเราก็จะได้รับเป็นเหรียญโกนะครับ โอเคนะก็น่าจะพอละทุกคน ตอนนี้ก็ถึงในส่วนของบอสแล้วทุกคนอันนี้คือบอสนะที่เราเจออยู่นะครับ นี่ทุกคนนะบอสนะครับอ๋อหนีไปก่อนทุกคน นี่ทุกคนตอนนี้ก็พลังบอสนะก็ใกล้ใกล้จะหมดแล้วทุกคนแต่พลังของเรานั้นยังมีอยู่นะบอสตัวนี้ไม่ค่อย อันนั้นเท่าไหร่ทุกคนนี่ทุกคนนะเมื่อเราเล่นเสร็จไปนะครับเขาจะบอกทันทีว่าชัยชนะนะครับแล้วก็รับไปอยู่ที่ 1.62 บาทนะ อันนี้แหละคือเงินสีเขียวนะครับเมื่อกี้เรามีอยู่ที่ 73.17 สตางค์ถ้าจะไม่ผิดนะ 73 นะครับแล้วก็อันนี้คือเหรียญนะที่เราทำได้ในเกมมันก็จะแปลงเป็นเหรียญโกแต่เหรียญโกจะยังไม่เข้าบัญชีหลักของเรามันจะไปเข้าบัญชีตัวแทนนะครับเดี๋ยวไปกดที่บ้านทุกคนนี่ทุกคนเนาะกลายเป็น 74.79 ทุกคนนะก็เงินเขียวเข้ามาปกตินะครับผมตรงนี้เนาะซึ่งผมไม่แน่ใจว่า เขานั้นหมายถึงอะไรว่าเล่นมา2วันแล้วเงินเขียวยังอะไรนะยัง เงินเขียวยังไม่ได้รับหรือเปล่าที่ไม่ใช่ไม่รับคือเงินเขียวไม่เพิ่มทุกคนเนาะอันนี้ผมก็งงเหมือนกันเนาะหรือว่าเขาไม่ได้ล็อกอินหรือเปล่าอันนี้ก็ไม่แน่ใจเหมือนกันเนาะถ้าเราไม่ได้ล็อกอินนะก็อาจจะมีผลเหมือนกันตรงนี้นะครับผม โอเคทุกคนนะก็ประมาณนี้เลยนะครับในส่วนของคลิปนี้นะครับผมนะก็มาตอบคำถามในส่วนการหาเงินเขียวนะก็การหาเงินเขียวการเล่นเกมได้รับปกตินะครับแล้วก็การถอนเงินก็ปกติเนาะวิธีอื่นนะผมก็สอนไปแล้วนะครับไม่ว่าจะเป็นการใส่รหัสคำเชิญการเช็คอินนะครับหรือไปเปิดหีบสมบัตินะตรงนี้นะครับก็จะมีหีบสมบัติให้เราเปิดนี่ทุกคนเนาะ ก็โอ้โหเงินเขียวมากมายเลยทีเดียวตรงนี้ทุกคนเนาะก็มาหาได้ตรงนี้แต่ว่าเราต้องมีบัตรสีฟ้าก่อนนะเราถึงจะสามารถมาเปิดหีบสมบัติตรงนี้ได้ถ้าเราไม่มีบัตรสีฟ้าก็จะไม่สามารถเปิดได้แล้วบัตรสีฟ้าหาได้จากตรงไหนเดี๋ยวบอกอีกทีหนึ่งเนาะหาได้นะจากการที่เรานั้นนะครับเช็คอินนะครับก็จะได้บัตรสีฟ้านะครับ นี่เนาะเช็คอินเนาะ ต่อไปก็คือเป็นการทำภารกิจรายวัน นี่ทุกคนเนาะสะสมนี่ทุกคนตั๋วสี สะสมในส่วนของบัตรสีเขียวนี้ให้ครบ100จะได้บัตรสีฟ้า2อัน แล้วก็การเชิญเพื่อนนะครับก็จะได้บัตรสีฟ้าตามภารกิจนะครับผมอันนี้ก็เสร็จภารกิจนี้ก็ได้1อันนะครับอันนี้คือวิธีการหาบัตรสีฟ้าแบบที่เรานั้นหรือแบบที่ทุกคนสามารถที่จะหาได้กันทุกคนนะครับอยู่ที่ว่าคุณจะหาหรือเปล่าแหละทุกคนเนาะบางทีเราแค่ ขี้เกียจหาแหละทุกคนนะเราแค่ขี้เกียจทำขี้เกียจ ไปทำการตลาดขี้เกียจไปแชร์ขี้เกียจไปโพสต์พวกนี้เนาะก็นะครับอาจจะทำให้เรานั้น ไม่สามารถที่จะหาบัตรสีฟ้าได้เยอะเนาะซึ่งถ้าเราจะเล่นเกมอย่างเดียวนะครับเราก็ต้องทำภารกิจนี้ ก็แสดงว่าจะได้บัตรสีฟ้าตรงนี้ก็2อันนะครับ แล้วก็จากการเช็คอินก็บางวันไม่ได้ก็คือบางวันจะให้เป็นเหรียญนะครับแสดงว่าโอกาสที่เราจะหาบัตรสีฟ้าตรงนี้ก็จะได้วันละ2ใบด้วยกันนั่นเองนะครับแต่ถ้าหากว่าเราไปทำการตลาดด้วยการไป เชิญเพื่อนนะครับเราก็จะมีโอกาสหาบัตรสีฟ้าที่จะเพิ่มขึ้นนะครับตรงนี้เลยเนาะก็ตรงนี้ขึ้นอยู่กับว่าเราจะใช้วิธีไหนนั่นเองนะครับขอแค่นะครับวิธีนั้นเป็นวิธีที่เรานั้น มีเวลาแล้วก็ไม่กระทบกับเรื่องอื่นที่เราทำอยู่แค่นั้นเองนะครับผมนะโอเคทุกคนเนาะก็ถ้าใครสนใจในส่วนของแอปนี้นะครับ ทำตามนะครับได้เลยนะเดี๋ยวผมจะไปสอนวิธีการดาวน์โหลดกันต่อนะครับ สำหรับวิธีการดาวน์โหลดนะครับก็ให้เรากดนะครับที่วิดีโอที่เราเล่นอยู่ตอนนี้แหละนะแล้วก็กดที่ใต้คลิปนะจะมีคำว่าเพิ่มเติมนะครับ แล้วก็ฝากกดไลค์กันหน่อยนะครับผมนะโอเคขอบคุณมากๆเลยนะครับแล้วก็กดเพิ่มเติมแล้วก็กดเพิ่มเติมอีกครั้งหนึ่งจะมีในส่วนของลิงก์โหลดแอป biu man กดที่ลิงก์ได้เลยนะครับผม กดเข้ามาแล้วก็กดคำว่า download now นะครับต่อไปเขาจะพามาที่หน้าของ Google Play ตรงนี้นะครับ ซึ่งตรงนี้นะครับจะมีคำว่าติดตั้งนะสำหรับคนที่ยังไม่ได้ติดตั้งก็กดที่คำว่าติดตั้งได้เลยนะครับกดเสร็จก็คือรอนะครับรอให้ระบบทำการดาวน์โหลดแล้วก็ติดตั้งให้เสร็จสิ้นจนกว่ามันจะขึ้นแบบผมคือเล่นแล้วก็ถอนการติดตั้ง มันเป็นแบบนี้แล้วเพื่อนๆก็กดที่คำว่าเล่นได้เลยนะครับจากนั้นจะมีปุ่มเด้งมาเลยเนาะเป็น2ปุ่มด้วยกันก็คือ ให้เราเข้าสู่ระบบนะหรือล็อกอินนั่นแหละทุกคนนะก็จะมีบัญชีของ Gmail หรือ Google กับ Facebook นะครับถ้าหากว่าแนะนำที่ดีสุดเลยคือเราไปสมัคร Gmail ใหม่เลยสมัคร Gmail ที่เอาไว้เฉพาะเล่นเกมต่างหากเลยทุกคนเนาะเราก็ล็อกอินผ่าน Gmail นั้นได้เลยถ้าเราเอา Facebook บางที Facebook เราลืมรหัสผ่านใช่ไหมก็เข้าไม่ได้แหละทุกคนเนาะก็จะมีปัญหาต่อไปนั่นแหละทุกคนเนาะฉะนั้นก็แนะนำให้เราสร้าง Gmail แล้วก็ใช้ Gmail นั้นเอาไว้เฉพาะ เล่นเกมเท่านั้นหรือเอาไว้เฉพาะแอปหาเงินฟรีเว็บไซต์หาเงินฟรีเอาไว้เฉพาะสมัครพวกนี้เท่านั้นอย่าไปปนกับเรื่องอื่นนะครับผมนะเมื่อเราสมัครเข้ามาแล้วก็นะครับมารับเงินสีเขียวตรงนี้จากการที่เราใส่รหัสคำเชิญของเพื่อนนะครับ ก็ให้เรากดเข้าไปนะครับผมนะแล้วก็ให้เรากรอกนะครับที่ช่องนี้นะครับ จะกรอก ID ของใครก็ได้นะจะได้เท่ากันเลยก็คือ32 บาทนะครับจะใส่ของผมก็ได้จะใส่ของเพื่อนก็ได้ ก็จะได้เท่ากัน32 บาทแต่ถ้าใครไม่ใส่ก็ไม่ได้อะไรเลยนะก็คือไม่ได้32 บาทแต่เล่นเกมได้ไหมก็เล่นเกมได้ถอนเงินได้ไหมก็คือถอนเงินได้ถ้าคุณมีคะแนนสะสมครบก็สามารถถอนได้มันไม่เกี่ยวว่าถ้าเราไม่ใส่รหัสเชิญนั้นถอนเงินไม่ได้ไม่เกี่ยวข้องตรงนี้เนาะการใส่รหัสเชิญก็คือเป็นการรับโบนัสอีกทางหนึ่งก็คือ32 บาทตรงนี้แหละทุกคนเนาะก็ฝากรหัสเชิญนะกันได้เลยใต้คลิปนี้ทุกคนเนาะของผมก็จะกลายเป็น 37333676 นะก็กดส่งได้เลยนะครับผมนะขอบคุณมากเลยนะครับประมาณนี้เลยเนาะส่วนการหาเงินนะต่างๆในส่วนการเล่นเกมเมนูต่างๆเดี๋ยวผมจะแปะวิดีโอใต้คลิปวิดีโอนี้ทุกคนเนาะเป็นวิดีโอเกี่ยวกับการสอนต่างๆนะครับ ซึ่งวิดีโอนะครับก็จะอยู่ที่ใต้คลิปแล้วทุกคนเห็นไหมก็จะมีดูวิดีโอวิธีสมัครแล้วก็สร้างรายได้แอป biu man เนาะกดตรงนี้เลยก็มันก็จะพาไปที่วิดีโอแล้วก็สอนวิธีการสมัครการสร้างรายได้นะ ดูวิดีโอวิธีหาเหรียญแล้วก็เงินสีเขียวก็ดูตรงนี้ได้ ดูวิดีโอวิธีการถอนเหรียญสีเหลืองนะก็ดูได้ตรงนี้นะครับ ผมก็ทำเป็น EP ทุก EP แล้วนะครับ แล้วก็อันนี้คือแบบละเอียดเลยนะครับ ก็มาดูตรงนี้ได้เลยนะวิธีการสร้างรายได้ของแอปนี้แบบละเอียดก็มาดูตรงนี้ได้เลยนะครับผมนะประมาณนี้เลยนะครับ ถ้าเพื่อนๆคนไหนที่ชื่นชอบวิดีโอนี้นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์วิดีโอนี้กันด้วยนะครับ แล้วก็นะครับถ้าหากว่าใครนะอยากดูวิดีโอแบบละเอียดนะเดี๋ยวผมจะแปะไว้ท้ายคลิปแล้วกันนะครับ